สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบเจอกันอีกแล้วกับ Tati Tarot กับการเปิดไพ่อัปเดตพลังงานรายเดือนของเดือนพฤษภาคม เผลอแป๊บเดียวเดือนพฤษภาแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขก็แล้วกันกับการที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ อ่าเราจะต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าเราอ่านไพ่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นก็จะมีไพ่กลับหัวที่เรียกว่าไพ่ reverse หรือ reversal ดังนั้นเลยไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การนับวันก็จะนับตามแบบตะวันตกไม่ใช่แบบไทย ถ้าคุณไม่ทราบว่าตะวันตกของคุณคือราศีอะไร รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะดูได้ทั้งหมดเลย ลัคนาดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์อะไรก็ว่าไป ถ้าคุณมีชาร์ตเกิดของคุณในราศีนั้นๆ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เรามีอะไรจะมานำเสนอนิดนึงนะคะ ใครต้องการที่จะซื้อไพ่ออราเคิลที่ทางช่องเราทำเองนะคะ ดูเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่เป็นการรีวิวไพ่นะคะ เรามีขายสองแบบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อความจะไม่เหมือนกันภาษาไทยก็อีกแบบภาษาอังกฤษก็อีกแบบ ถ้าสนใจลองดูที่คลิปรีวิวนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้เนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้อาหารน้องแมวอ้วนโดยการดูโฆษณาให้จนจบ ตอนท้ายคลิปก็จะมีคลิปน้องแมวอ้วนมาขอบคุณพี่ๆทุกคนอยู่หน่อยหนึ่ง ดังนั้นแล้ว อย่าลืมนะคะ รักกันชอบกันกดติดตามเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือวีนัสหรืออะไรต่างๆที่เป็นตุลดูได้เลยนะคะ เราเองก็มีวีนัสที่ราศีตุลแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เป็นราศีตุลเพราะฉะนั้นเลยเราคือพวกเดียวกัน มาเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการงานของราศีตุลก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้พลังงาน hyperactive มาก <laughs> มาดูการงานของตุลก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องความรักกันนะคะ อ่า ตุล ตุลอยากทำอะไรดูไอเดียเยอะ พลังงานค่อนข้างกระตือรือร้นนะคะ โอ้ ใช่เลย Chariot กระตือรือร้นจริงๆ มีแรงขับเคลื่อนสูงมากเลย ดังนั้น ถ้ามีแรงขับเคลื่อนสูงๆ แล้วมีไอเดียลุยเลยค่ะ อย่าทำให้เวลามันผ่านไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นมาเนาะ Four of Pentacles upright แต่อย่าไปบอกใครมากว่าเราทำอะไรเก็บไว้เป็นความลับ เดี๋ยวโดนขโมยไอเดียนะจ๊ะ Six of Cups upright อ่าดูเหมือนว่าจะเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราค่อยอ่านดีกว่า มันตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวนึกคำพูดไม่ถูกนะคะ Nine of Swords Reverse เห็นไหม เขาบอกว่าอย่าไปป่าวประกาศว่าจะทำอะไร เงียบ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 ๆเข้าไว้ จะไปทำกับใครก็อย่าไปพึ่งบอก ให้ทำคุยเฉพาะกับสิ่งที่กับหุ้นส่วนเราเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีหุ้นส่วนก็คุยคนเดียว King of Cups คุณไพ่เลิศมากเราดีใจนะ เพราะว่าก็ราศีตุลเราก็เยอะเหมือนกัน อ่า อะไรอีก The Hermit คุณอย่าเอาตัวเองไปแตะขอบฟ้าและไปหาอะไรทำจากจุดจำเจเดิมๆ โควิดใช่ไหมล่ะ นานเกินไปเนาะ Two of Cups upright โอ้ reverse นะคะ แสดงว่าคุณไม่ได้มีอะไรติดขัดและ King of Swords โอ้ ไม่ใช่ King of Wands reverse โอ้ เราก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออ่านผิดอ่านถูก <laughs> อ่ะ Justice นะคะ reverse โอ้ว่าแล้วดูคิดเยอะไปเรื่องงานก็เลยเบลอๆเหมือนเราเมื่อกี้ พยายามกลับมาเป็นพลังงานตัวเองด่วนนะคะเพราะดูคุณเบลอๆอยู่เนี่ย รีบไง The Hangman Reverse เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อย่างที่เราบอกพลังงานกระตือรือร้นมากดู Hyper Active และไพ่ของคุณก็ออกมาว่าพลังงานคุณ Hyper Active เช่นเดียวกัน คุณไม่ค่อยอยากจะรอแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าไอไอเดียเนี่ยมันมีมานานมาก แต่คุณเก็บมันไว้แล้วคุณยังไม่ได้เอาออกมาเป็นเรื่องเป็นราวสักที ติดโควิดบ้างนู่นนี่นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไม่พร้อมอ่ะบางทีก็จะเริ่มต้นทำอะไรแต่ทุนยังไม่มียังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดเลยนะคะ แต่ณจุดนี้ดูเหมือนว่าเราแอบสงสัยว่าเอ๊ะตุลหลาย ๆ คนอยากจะออกไปแตะขอบฟ้าหรือเปล่าเอ่ยอยากจะออกไปทำนู่นทำนี่เปิดหูเปิดตาตัวเองบ้างไหมพอไพ่มันขึ้นมาบอกว่าไอเดียของคุณจะเกิดก็ต่อเมื่อคุณออกไปเจอบางสิ่งบางอย่างจากโลกภายนอก มันเหมือนไปเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่ แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดีต่อใจขึ้นมาแล้วไอเดียมันก็จะพัฒนาไปตามนั้น เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าคุณต้องการที่จะออกไปที่ใดที่หนึ่งเพื่อไปศึกษาระบบการค้าขายการทำงานการทำมาหากินของคุณด้วยไหมมันมันมันเหมือนเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่คุณเคยมีสิ่งที่คุณเคยทำอยู่แล้วอีกต่างหาก แต่ณจุดนี้ไพ่บอก อย่าไปบอกใครนะคะว่าจะทำอะไร อันนี้สำคัญมากๆ เพราะแลดูว่า มีใครบางคนที่ไอเดียไม่ล้นเหมือนคุณ แต่พยายามที่จะมาสอดส่องชีวิตคุณ เอ๊ะราศีตุลโพสอะไรบ้างเนาะตุลทำอะไรยังไงแบบไหน จะได้เอาไปเลียนแบบดัดแปลงว่างั้น ดัดแปลงเลียนแบบ ดังนั้นแล้วให้อยู่นิ่งๆเขาไว้ทำเสร็จออกมาแล้วค่อยออกมาโชว์คนอื่น อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เราผลิตไพ่ออราเคิลขึ้นมา แล้วเราก็ไม่ได้มาป่าวประกาศไว้ก่อนจนกระทั่งไพ่เสร็จเรียบร้อย เราถึงเอามาโชว์ว่าเสร็จแล้วนะคะ พร้อมขายว่างั้น เพราะฉะนั้น นิ่งๆเข้าไว้ เพราะเท่าที่ดูคุณจะมีไอเดียเด็ดอยู่เสมอ และรีบกลับไปเป็นตัวเองก่อนเลย อันดับแรก เพราะเท่าที่ดูคุณล้า คุณน่าจะทำงานเยอะ เพราะคุณดูกระตือรือร้นมากในช่วงนี้ ทั้งๆที่อากาศร้อนแล้วมีความกระตือรือร้นด้วยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะคะ แล้วก็จากลักษณะไพ่แล้วอะไรติดๆขัดๆยังไม่มียกเว้นอย่างเดียวคือความรัก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามตุลมีความรัก ตุลจะเริ่มรู้สึกว่า ซ้ายกับขวามันจะต้องเท่ากัน มันจะต้อง balance ทั้งงานและความรัก แต่พอความรักไม่ balance ปุ๊บ มันจะเริ่มมากระทบกับงาน ดังนั้นช่วงนี้ไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งโฟกัสที่ความรัก ไปโฟกัสที่ความรักที่มีให้ตัวเองก่อน โดยการที่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณอยากจะมีมากที่สุดในชีวิต เพราะโอกาสที่จะได้ในจุดนั้นมีอยู่สูงมากเลยค่ะ เพียงแต่ตอนนี้อีกอย่างที่ต้องการทำก็คือพักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆมากๆเลย แล้วดูจากลักษณะไพ่ของคุณตอนนี้เลย ถึงแม้คุณจะอยากเอาตัวเองออกเข้าสังคมไปเจอนู่นเจอนี่ ไปแตะขอบฟ้าไปทำอะไรก็ตามแต่ที่มีการศึกษารอบๆทิศทางแล้ว แต่พลังงานของคุณคือคุณไม่ค่อยอยากคุยกับใคร มันเหมือนกับว่าการพูดคุยกับคนอื่นๆ มันสร้างดราม่าที่เขาเอามาให้เรามากกว่าการที่เราจะสร้างร่วมกันหรือเราไปให้เขา เพราะฉะนั้นอันนี้คุณคิดถูกนะคะ save พลังงานตัวเองไว้ก่อน โดยการที่ไม่ต้องไปรับฟังปัญหาชาวบ้านเขาเยอะ อันเนี้ย อันนี้รวมถึงเราด้วยนะ ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยรับดูดวงส่วนตัว ดูแต่น้อย เพราะฉะนั้น เหมือนกัน เราต้อง save พลังงานตัวเราไว้ก่อน เพราะว่าถ้าอะไรลบๆมา อย่าเอาเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้ เพราะว่าเท่าที่ดูคุณกำลังมาในทิศทางที่มันควรจะเป็นไป โดยการที่หานู่นหานี่ทำ แล้วมันก็จะมีความสุขไปเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ ลองดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือและศรัทธา กับจักรวาลมีอะไรที่อยากจะฝากมาบอกคุณบ้าง เพราะดูเหมือนพลังงานดีมากๆ ความติดขัดอะไรก็ไม่มีแล้ว มันติดอยู่อย่างเดียวคือคุณเหนื่อยเท่านั้นเอง พักผ่อนเยอะๆนะคะ อากาศมันร้อนด้วยแหละ นอนก็แบบหลับบ้างไม่หลับบ้างแล้วว่า สำหรับบ้านไหนที่มีแอร์ติดรอบบ้านนี่แบบสงสารบ้านตรงข้ามเลยถ้าไอร้อนมันออกใช่ไหม มาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า ว้าว เขาบอกว่าอย่าไปควบคุมอะไรมาก ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติว่างั้น อู้ลืมอวดไพ่อันนี้ไพ่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่เราทำเองนะคะ ของช่องเรา แอบน่ารัก แล้วตอนต้นคลิปก็จะมีขายไพ่ถ้าสนใจ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ มาดูต่อเลย ว้าว คุณขาตอนนี้นะเราจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามปลุกให้คุณตื่น เพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางแล้วอะมันกำลังจะเกิดขึ้นละ การรู้แจ้งเห็นจริงของคุณ ดังนั้นพยายามสังเกตพวกสัญลักษณ์ต่างๆให้ดี เพราะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยากจะบอกอะไรเรานะคะ ลองดูเนาะ เราอะแนะนำคนถูกหวยทุกงวดเลย ในคลิปที่แล้วแต่ไพ่จะบอกอะทุกงวดจริงๆ แล้วเราชอบฝันบ้าบอคอแตกแต่บอกหวยคนถูกตลอด อันนี้ย้ำว่าทุกงวดจริงๆนะคะ แปลกดี <laughs> อ่า โอ้แล้วเขาบอกว่าคุณจะมีคนรักที่รักคุณจริงๆจังๆจริงใจต่อคุณมากๆด้วยในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเป็นห่วงเรื่องความรักเลย พักไว้ก่อนแล้วไปเอาจุดหมายปลายทางของเราให้สำเร็จนะ กำลังดีเลยอ่ะ โอ้เขาบอกว่าตัวคุณนะคะ ทำสมาธิดีๆไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้แต่ทำสมาธิดีๆแล้วก็เยียวยาตัวเองไปก่อนระหว่างนี้อาจจะไปเดินเล่นในสวน เดินเท้าเปล่าปล่อยให้พลังงานที่มันเป็นลบๆในร่างกายเราถูกดูดออกไปโดยธรรมชาติบ้างนะคะเดินเท้าเปล่าบนทรายบนพื้น พื้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นหญ้าหรืออย่างเงี้ยลองดูนะคะมันจะช่วยได้เยอะเลยสร้าง balance ให้กับร่างกายตัวเอง อ่ะมีอะไรเพิ่มมา อ่าเหมือนกับใบแรกอันเนี้ยปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติตามธรรมชาติอย่าไป เร่งรัดมันเพราะว่าเท่าที่ดูคุณแอบเร่งไปนิดนึงด้วย แล้วก็อย่าไป control อะไรมากนักอย่าไปควบคุมสถานการณ์ให้มันอยู่ในรูปแบบที่เราต้องการมากนักเพราะว่าเรื่องบางเรื่องให้มันเกิดตามธรรมชาติมันจะรู้สึก ดีกว่านะคะแล้วก็อย่าลืมนะมีไอเดียอะไรมาก็อย่าเพิ่งไปบอกใครเนาะอ่ะขออีกหนึ่งใบว่าเขาจะบอกอะไรเพิ่ม อ่า โอ้ อันนี้ถูกต้องเลย toxic people ต้องเอาออกเขาบอกว่าอย่าไปกังวลเรื่องที่จะปล่อยให้ใครที่มันไม่ได้เรื่องได้ราวในชีวิตของเราจากไป เพราะคนดีๆเท่านั้นที่เขาจะยังคงอยู่อันนี้ก็เหมือนไพ่ที่เขาบอกว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดีๆในชีวิตดังนั้นเลยตอนนี้ให้คุณบอกตัวเองว่าใครไม่รักเราก็ปล่อยเขาเดินจากไปส่วนคนที่เขายังอยู่กับเรานั่นคือคนที่เขารับในความเป็นตัวตนของเราได้นะคะ โอเค ราศีตุลสุดน่ารัก ความรักดีกว่าทีนี้ไหนๆมันก็เปิดมาแล้วเนาะ การงานก็จะประมาณนี้ดูดีค่ะใช้ได้ใช้ได้แต่อย่าไปเร่งตัวเองมาก อ่ะมาดูเรื่องความรักบ้างดีกว่า ว่าชาวราศีตุลเร่งไหมเท่าที่ดูไม่น่านะเพราะเป็นธาตุลมก็จะเหมือนธาตุน้ำค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบ เราอ่ะมีธาตุลมกับธาตุน้ำเยอะ เราเป็นคนที่อืดมากเรื่องความรักแต่เราไวมากเรื่องการใช้ชีวิตพวกการงานอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าคุณเป็นเหมือนกันไหมทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะแชร์กันเนาะ เพราะเรื่องความรักเราก็จะแบบชิลๆมาก slow life จนกระทั่งอายุป่านนี้ก็ยังไม่มีแฟน <laughs> โอเคมาความรักราศีตุล Queen of Wands ใครเขามองว่าคุณสวยหล่อนะเนี่ย รู้สึกว่าคู่กรณีของคุณจะประทับใจรูปร่างหน้าตาของคุณเยอะมากเลยนะคะ อืม สเปคเลยว่างั้น เซ็กซี่เร้าใจ <laughs> อ่าฮะ โอ้ King of Swords Upright เขาคิดว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดด้วย โอ้คุณอันนี้นี่อลังการงานสร้างเหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้เลยที่คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีที่รักคุณจริงๆเนี่ย Ten of Cups ยินดีด้วยนะคะ สาวๆ หนุ่มๆ ราศีตุล ดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณจะต้องการสิ่งนี้จากคุณทั้งที่เขาบอกคุณแล้วหรือยังไม่บอกก็ตาม Nine of Pentacles Upright โอ้ สุดยอดไพ่ดีมากคุณ ทั้งการงานทั้งเรื่องความรักเลย สาธุ เพราะเราก็ตุล <laughs> Ace of Wands Reverse มันมาติดอยู่ตรงเดียวที่เขาไม่กล้านี่แหละ เดี๋ยวค่อยมา clarify ต่อ ว่าทำไมไม่กล้าเริ่มสักที Seven of Pentacles อาจจะมองว่าตัวเอง ยังทำอะไรยังไม่สำเร็จ อาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรืออยากให้หน้าที่การงานพัฒนาเพื่อที่จะได้ offer คุณด้วยมั้งเหรอว่า โอ้ เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่แค่นั้นเท่าอย่างเดียว ความมั่นใจด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งสำคัญสุด ถ้าคนเราไม่มีความมั่นใจมันก็เริ่มต้นอะไรยากเนาะ Eight of Wands แล้วก็อยู่ไกลด้วยจ้า รักทางไกลหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่อยู่ไกลนั่นหมายความว่าไม่ค่อยได้สื่อสารกัน Five of Cups โอ้ยจะเป็นจะตายอยู่แล้วตุลจ๋า คนคนนี้คิดถึงมากว่างั้น โอเค The Devil โอ้ตายตายแล้ว เริ่มต้นด้วย Queen of Wands ปิดท้ายด้วย The Devil คนคนนี้หมกมุ่นเรื่องคุณมากเลย เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เราบอกเลยนะคะ เอาออกจากหัวไม่ได้จริง ๆ แต่ที่เขายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเป็นจริงเป็นจังกับคุณในตอนนี้ นั่นมันเป็นเพราะว่าคนคนนี้น่าจะกำลังเริ่มพัฒนาตัวเองหรือทำไปแล้ว ระดับหนึ่ง เพียงแต่มันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่สร้างความมั่นใจให้เขาขนาดนั้น แล้วเขารู้ไหมเอ้ยคุณรู้ไหม คนคนนี้เขาเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้นะ ถ้ามีโอกาสได้ลงหลักปักฐานกันนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ เพราะเขาไม่ได้แคร์ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มี แต่เขาแคร์แค่ว่าตัวเขาจะต้องมี เพราะเขาจะต้อง support คุณได้ ในจุดนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคู่กรณีของคุณเป็นผู้หญิง ที่เขาบอกเขาไม่แคร์เรื่องการเงินคุณ นั่นหมายความว่าเขาคิดว่าตัวเขามีศักยภาพมากพอที่จะสร้างฐานะที่ดีร่วมกับคุณไปได้ในเวลาเดียวกัน เขาไม่ได้หวังให้คุณมาเลี้ยงเขานั่นแหละง่ายๆเลย คือเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ และเป็นคนที่จะสามารถดูแลคุณได้ในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณต้องการนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะ เป็นคนปากหนัก เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ใครที่จะอยู่ๆเดินเข้ามาดุมๆๆๆเข้ามา แล้วมาพูดอะไรบ้าๆบอๆกับคุณแล้วจากไปจะไม่ใช่แบบนั้น เขาจะเป็นคนลักษณะที่ว่า ถ้าเขาไม่มีอะไรให้คุณเขาจะนิ่งเงียบไป คุณส่งไปร้อยข้อความเขาก็จะไม่ตอบ เพราะอะไรรู้ไหมอันดับแรกเลยคือเขาไม่อยากทำร้ายหัวใจตัวเอง คือมันมีความรู้สึกไงนึกออกไหมคะ พอมันมีความรู้สึกปุ๊บการพูดคุยกันมันยิ่งสร้างความผูกพันไป แล้วไอ้ความผูกพันความรู้สึกเหล่านี้มันจะกลายเป็นภาระทางจิตใจของเขาที่ทำให้เขาไปใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำมาหากินให้มันประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น มันเหมือน มันมันก็มีส่วนแย่เนาะใช่ไหมมันเหมือนมันเหมือนกับว่าอ่ะ เพิกเฉยเมินเฉยกับเรานั่นแหละแต่ในส่วนที่ดีมันก็ดี ที่เขาไม่มาให้ความหวังนึกออกไหมคะ แต่มนุษย์ทุกคนเกิดมานะเราจะบอกให้ต่อให้ชอบการขายฝันหรือไม่ก็ตามแต่มันเป็นทุกคนแหละเราก็เป็น เราก็รู้นะเป็นเรื่องขายฝันแต่บางทีก็ชอบได้ยินนึกออกไหม <laughs> มันเป็นเองแต่คนคนนี้จะไม่เป็นในแบบนั้นเขาจะไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยถ้าเขารู้สึกว่า เขายังเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาไม่ได้นึกออกไหมเอ่ย แต่เท่าที่ดูเขากำลังรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีนะคะจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเท่าที่ดูเขาไม่ยอมเสียคุณไปง่ายๆหรอกพลังงานเรื่องความรักของเขาค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่มันมี Ten of Cups ขึ้นมาแล้วเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ค่อนข้างใหญ่คือมันกระโดดข้ามทุกสิ่งปุ๊บออกมาเป็น Ten of Cups เลยว่างั้น ดังนั้นที่มันติดติดอยู่ตอนนี้ด้วยคือระยะทางที่ห่างไกล ระยะทางแล้วก็ภาระในชีวิตที่ต่างคนต่างต้องไปทำนะคะเนี่ยคือปัญหา แต่ถ้าคุณสงสัยว่าเขามีคนอื่นหรือยังไพ่การันตีออกมาชัดเจนเลยว่าคนคนนี้โสดสนิทแต่ถ้าไม่โสดแสดงว่าไม่ใช่พลังงานเขาส่วนคนที่เข้ามาส่องของราศีตุลนะคะไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลยเขามีความรู้สึกที่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้มันประสบความสำเร็จไปจนถึงคบกันยาวๆจนแก่จนเฒ่าแต่คนคนนี้เป็นคนที่รอบคอบมากเขาจะไม่ลงมือทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาไม่มั่นใจและเขาจะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรแล้วมานั่งเสียดายทีหลัง เพราะฉะนั้นถ้าดีอยู่คนอยู่อยู่กับคนประเภทนี้นะคะ จะเหนื่อยนิดนึงตรงที่เขาทำอะไรเหมือนกับช้าเพราะเขาเป็นคนที่รอบคอบมากมันจะต้องใช้เวลายาวนานมากๆกว่าจะตัดสินใจ และรู้สึกว่าเขาพร้อมที่สุดที่จะมีคุณ เอาง่ายๆเลยเขาไม่อยากมาเป็นภาระคุณนั่นแหละ อืมแต่พลังงานดีนะอย่างน้อยๆคือเขาหมกมุ่น <laughs> เขาก็ยังคิดเรื่องคุณตลอดคิดถึงตลอดเวลาที่สำคัญโอ้โหรูปลักษณ์ภายนอกมันโดนใจมาก ใช่เลยว่างั้นมาดูสิในเมื่อเขาไม่อยากจะพูดออกมาอย่างน้อยๆถ้าเขาสามารถพูดได้ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะแหมเราก็ทำเสียงเล็กเสียงน้อยตื่นเต้นแทน เราเป็นคนประเภทนี้เลยคุณรู้หรือเปล่า <laughs> เราเป็นอย่างนี้เลยถ้าเราไม่มั่นใจอะไรเราจะอยู่เฉยๆเราจะไม่ take action เพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรแล้วมานั่งเสียดายทีหลังเสียเวลาชีวิตด้วยเสียเวลาเราและเสียเวลาเขา มาเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ ว้าวเขาบอกว่าเขาไม่เคยรักใครแบบที่เขาตกหลุมรักคุณมาก่อนโอ้ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ว่างั้น อืมเอาจริงนะเขามองคุณดีดีนะคะตุล โอ้ เขาบอกเขากำลังยังรักคุณอยู่นะคะ ไม่เคยที่จะไม่รัก โอ้ อันนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกหัวใจพองปึ้งขึ้นมา แทบจะกระแทกหน้ากล้องเลยหัวใจหลุดลง <laughs> ดีจัง อ้าว โอ้ย เขาอยากได้คุณกลับมาอยู่ แม่ น่าจะเป็นพลังงานเรื่องความรักที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งทั้งหมดที่ทำมาคลิปนะ เออ นั่น เขาบอกว่าเขากำลังสร้างความมั่นใจในการติดต่อมาหาคุณ <laughs> น่าจะขี้อายด้วยส่วนหนึ่ง โอ้เขาชีวิตเขานะคะ คุณมีความจำเป็นกับเขามากมายเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนกับหัวใจต้องการการเต้นนั่นแหละ ถ้าไม่เต้นปุ๊บตายปั๊บนั่นหวานไปอีก แต่ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะคำพูดเหล่านี้เราคิดของเราขึ้นมาเอง มันอาจจะฟังดูลิเกบ้างบางครั้ง <laughs> แต่มันมาจากความรู้สึกข้างใน <laughs> เพราะเป็นเป็นไพ่ที่เราผลิตขึ้นมาเองนะคะ ให้ดูก่อน อันนี้คือแมวเรามิลาน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปคุณจะเห็น เอ้ยเป็นพลังงานที่ผ่อนคลาย โอเค ใช่เลย เป๊ะ เขากำลังไปเผชิญปัญหาชีวิตต่างๆ การงานอะไรต่างๆ ที่ทำไว้แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีตุลจ้ะค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปเร่ง แต่เท่าที่ดู เราก็ไม่เห็นคุณเร่งหรอก เราก็เห็นคุณชิวๆใช้ชีวิตของคุณ ไปโฟกัสที่งานก่อน เมื่อกี้งานปังมาก พองานปังความรักก็ปังอีก เราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวเป๊ะของมันเอง เพราะฉะนั้น พิเศษขอถามจักรวาลดีกว่า ไหนๆมันก็ปังทั้งคู่แล้วจักรวาลตอบในซีขอใบเดียวนะคะ ว่าจะอย่างไรต่อในความรักและการใช้ชีวิตการงานการเงินครั้งนี้ ว้าว เขาบอกว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะฟังดูสมเหตุสมผลเอง ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันใช่เหรอ เขาดูนิ่งไปนะ เขาไม่น่ากลับมาแล้วมั้ง แต่จักรวาลบอกว่าใจเย็นๆ ไปโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองก่อนจะทำอะไรก็ทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเข้าที่เข้าทางเองตามลำดับ โอเค ขอเปิดไพ่ทาโร่อีกใบ รู้สึกว่าชอบชอบเวลาอ่านพลังงานแบบนี้นะคะ มันรู้สึกดีต่อใจ อ่ะขอไพ่ทาโร่อีกหนึ่งก็พอ โอ้ five of wands คุณอย่าไปทะเลาะกับตัวเองมากนะ <laughs> เท่าที่ดูแล้วไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่น แต่คุณทะเลาะกับตัวเองแบบไหน เราจะอธิบายให้ฟัง ราศีตุลเป็นตาชั่งนึกออกไหม คุณก็จะวัดซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา สุดท้ายพอมันเอียงลงไปนิดนึงคุณเริ่ม เริ่มมีปัญหากับตัวเองแล้ว คุณก็จะเริ่มบังคับตัวเองให้มันกลับมาตื้อเท่ากันแบบนี้นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นปล่อยวางบ้างก็ดี ตอนแรกที่ไพ่บอกว่าไพ่จักรวาลบอกว่า ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปตามสายลมให้มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ บางทีมันเอียงบ้างอะไรบ้างปล่อยมันนะคะเนาะอย่าไปตึงกับตัวเองมากเกินไปมันเหนื่อย ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนแบบไม่ต้องมานั่งตึงเป๊ะตึงเป๊ะบ้างก็ได้เนาะ โอเคชาวราศีตุลพลังงานดีมากๆเลยขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จปังทั้งงานทั้งความรักนะคะแล้วก็รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะส่วนคนที่ดูโฆษณาให้จนจบเป็นสปอนเซอร์หลักในการให้อาหารแมวอ้วนของเราขอขอบคุณแทนแมวอ้วนด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย